คำเตือน คลิปทุกท่านที่เป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ช่องสื่อต่างๆหลายหากได้มีเจตนาร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้มี ฟีลว่าเป็นการเบียวกันค่ะ เรื่องของ Blackout อืม Blackout ที่ผมเจออะคือพอดีช่วงนี้อะดูเรื่องหนังอะค่ะ ไอซีรีส์ที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะแบบ จำไม่ได้ความจำไปข้างหน้าไม่มี อ่าเลยเป็นคนมีสองร่างอ่าเอาความทรงจำข้างในเก็บเอ็ดแอบไว้โซดามีใช่ไหม อ่าเอ้ยเดี๋ยวโดโดเรมีโดรามีเออโดรามี อืม แล้วก็แบบเรื่องเนี่ยคืนฝันก่อนจะลืมเธออย่างเงี้ยที่นางเอกแบบความจำไปข้างหน้าไม่มีอะมีแค่ความจำก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเพราะความอ่าสมองส่วนหน้าได้รับความกระทบกระเทือนก็เลยทำให้สามารถจดจำ memory ในตอนนั้นความทรงจำณณนี่ได้อะมันเลยสุดแค่นั้นเหมือน ตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะฮาร์ดดิสก์ที่เก็บข้อมูลเราอะมันพังอืม เกิดจากแต่นางเอกเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะของผมอะคือที่จะมาเบียร์เพราะว่าผมอะเคย อ่า blackout ผมใช้คำว่าภาพตัด ภาพตัด โอ้แต่ของผมมาเกิดจากการกินเหล้า ซึ่งอย่างถ้าสมัยก่อนน่ะคือเดี๋ยวเพิ่งตอนหัดกินเหล้าตอนมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะพอกินเหล้าเข้าไปเยอะแอลกอฮอล์เยอะร่างกายมันแข็งแรงนะตอนนั้นน่ะ น้ำหนักความดันต่างๆฮอร์โมนต่างๆหัวใจ heart rate เรามันแข็งแรงอะค่ะอ่าพอกินแล้วกินแบบ กินเร็วกินเยอะเลยเนี่ยร่างกายมันก็แบบเหมือนเหมือนขับได้แต่ขับบางทีก็ใช้พี่แบบอ้วกอย่างเงี้ยค่ะ อ้วกฉี่ก่อนมันไม่ไหวกินหนักเยอะๆก็อ้วกเลย อ่าอ้วกหลับบ้างอ้วกมากินต่อบ้างก็แล้วแต่ step เงี้ยค่ะอืมแต่พอถึงอายุผ่านมาจาก เริ่มกินแบบมีช่วงนี้ที่ผมแบบ เหมือนแบบเราก็กินได้ระดับหนึ่งแต่เราไม่ได้เป็นคนกินเก่งนึกออกใช่ไหมคะเราไม่ได้คนแบบโอ้ยคอแข็งไม่เมากินยังไม่เมาเราคนเมาง่ายอยู่แล้วค่ะ แล้วก็คือมีช่วงหนึ่งอะโอ้ กินทุกวันช่วงนั้นเสียใจมากถึงทุกวันมันอกหักอะค่ะ แล้วก็เหมือนดื่มทุกวันดื่ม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 จนแบบ ถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ชิลๆอะ อืมคือชิลคือแบบ คือมันร่างกายมันแข็งแรงด้วยใช่ไหมคือ กินยังไงก็ไม่อ้วกแล้วล่ะแล้วกินได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็คือแรกๆก็แบบพอเรียกว่า จนแบบเขาเรียกว่าช่วงนั้นก็ประมาณกลมอะกลมหนึ่งอะเจ็ดร้อยอะ ก็อาจจะดื่มตั้งแต่แบบสามทุ่มเที่ยงถึงเที่ยงคืนหรือบางทีอาจจะตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งสองสมัยก่อนเราปิดดึกใช่ไหมคะ นั่นแหละเออ แล้วเบียร์ก็แบบประมาณแบบตอนนั้นไม่แน่ใจอะจำไม่ได้อะ น่าจะประมาณแบบเจ็ดขวดมั้งหกเจ็ดขวดประมาณนั้นค่ะเพราะไม่ได้ค่อยกิน เบียร์เยอะอืม เราก็รู้สึกว่าโอเคเราฝึกมาละชำนาญละ จนไอเรื่องภาพตัดอะครั้งแรกผมจำไม่ได้นะ อืมผมจำไม่ได้นะแต่จำได้ ได้ก็คือเหมือนกับว่า เราเมื่อคืนทำอะไรไปวะกลับมาบ้านยังไงวะแบบอะไรพวกเนี้ยเรียกแท็กซี่ยังไงอย่างงู้นงี้นะแต่พอหลังๆอ่ะมันเริ่มแบบรู้ว่าภาพจะตัดเหมือนเราวางแผนไว้แล้วว่าโอเควันนี้จะกินแบบเราเรียกเมื่อกินแบบทิ้งตัว เออกินแบบทิ้งตัวเลย มันที่มันมีก่อนหน้านี้เยอะๆนะผมจำไม่ได้มันมาเป็นแมตช์เล็กๆมันเป็นมีแมตช์ใหญ่จำได้เป็นงานแต่งงานแต่งของ อ่าเพื่อนของเพื่อน ที่พัทยาฝั่งจอมเทียนมั้งคะ ถ้าจำผิดมั้งประมาณจำไม่ได้ละ เออก็เลยเอาละจองโรงแรมแถวนั้นเลย แต่โรงแรมนั้นน่ะจองแม่เป็นโนโวเทลมั้งโนโวเทลจอมเทียนหรือสักอย่างอะ ที่ไปจัดกันแบบจัดงานแต่งกันริมหาดสวยมาก เออผมก็เลยแบบรับเพื่อนของเพื่อนอ่ะเขียนชื่อผมเป็นดูเป็นโต๊ะอ่ะโต๊ะ โต๊ะแบบมันดูคนงานฝรั่งไหมคะที่จัดกันริมหาดอะ อย่างนั้นเลยแล้วก็มีชื่อวางเฮ้ย แต่เพื่อนกูยังไม่ส่งชื่อกูขนาดนี้เลยอะ เออก็เลยแบบซัดในวันนั้นก็แต่ว่าไม่ได้จองที่นั่นนะจองแม่มันเต็มก็เลยไปจองถัดไปประมาณสองกิโลหรือกิโลประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็กินแบบทิ้งตัวเลยอืม แล้วความตลกคือ ภาพจำได้คือตอนที่แบบเริ่มแบบ เขาเรียกว่าปิดกันหมดทุกอย่างอะค่ะเพราะว่ามันเป็นโรงแรมใช่ไหมคะเขา ห้าทุ่มเลยเขาก็ไม่ใช้เสียงแล้วค่ะเออ ก็นั่นน่ะคือแต่ก็นั่งกินกับเพื่อนๆนะนั่งกินกันแบบกินยังมีหยิบเหล้ากลับมาจะมากินต่อด้วยแต่จริงอะภาพตัดไม่แต่ดีเจลงแล้วอะ เออพอเขากินขึ้นข้างบนเดินลงข้างล่างขึ้นข้างบนโหอืม ภาพตัดละแต่เพื่อนก็เพื่อนก็แบบพอรู้พอกินกันหลายแมตช์เพื่อนก็รู้ว่าแบบเราภาพตัดแล้วแต่คือกินกับเพื่อนได้แต่เราอะจำไม่ได้ล่ะอืมอันนี้เราจำไม่ได้ล่ะ อืม ก็เลย ตอนถึงเช้าอ่ะเพื่อนถามจำไม่ได้จริงเหรอแล้วเพื่อนก็ถ่ายรูปเอารูปให้ดูแบบโอ้ตาลอยมากอ่ะยืนก็ยืนพิงอ่ะแต่ตาแบบน่ากลัวมากตาแดงตาลอยบอกไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าภาพตัดไปแล้ว อืมอ่ะมาถึง blackout ต่อเพราะว่าพอสงสัยอ่ะแล้วก็แมตช์ล่าสุดอ่ะ ก็เลยงงไหมถ้ามันตัดมันจำไม่ต้องมีคนจำได้นึกแต่นึกเลยก็นึกไม่ออกค่ะก็เลยโอเคมี เอ ไอ เอ ไอ มาช่วงแบบคลิปเนี่ยว่างไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะก็ถาม เอ ไอ เลยค่ะ ว่าแบบเออเนี่ยคืออะไร แต่ว่าขอแบบอ่ะ เอ ไอ ก็บอกเป็นชื่อ Blackout ก็เลยบอกว่ามีแบบว่ามีเจอ journal หรือว่าแบบว่าอ่าเขาเรียกว่างานวิจัยไหมที่รับรองอ่ะฝั่งอเมริกาก็ได้เงี้ยแกก็ไปขุดมาเลยแบบขอละเอียดเลยนะไม่เอาแบบเว็บนะแบบจะแบบเหมือนไปทำ thesis เลยอ่ะวิทยานิพนธ์เลยอะขออย่างนั้นเลยนะแกก็ไปหามาโหมีวุดมาเลย ก็เลยได้หลักคร่าวๆสรุปที่ผมอ่านมาให้คือ blackout คืออาการสูญเสียความทรงจำชั่วขณะ ชั่วขณะบางทีตกใจ บางคนแบบอ่าร่างกายผิดปกติอ่าแต่ผมมาอยู่ในส่วนของของไปอ่านใน เอ็น เอ็น นะแต่ผมอยู่ในส่วนของการเทแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายอ่าเยอะเกินไปร่างกายขับไม่ทัน ก็เลยดึงปลั๊กเลย แต่ blackout อ่ะไม่ใช่การที่เราจำไม่ได้นะ เราปฏิบัติทุกอย่างเลย แต่ว่าในหัวเราอะค่ะ อ่าที่ save อะ memory อะมันไม่มีมันดึงออกนะตอนที่ blackout ไปแล้วอะมันไม่สามารถ save ข้อมูลได้ว่าเราทำอะไรกันมา ก็เท่ากับว่าไม่ว่านึกอะไรก็นึกไม่ออกต้องดูกล้องวงจรปิดอย่างเดียวค่ะ ถ้าเห็นนะหรือถ้ามีกล้องติดตัวหรือว่าเพื่อนถ่ายไว้อะเพื่อนก็จะเห็นมา อืมก็เลยอ๋อโอเค เกิดอย่างนี้เนี่ยเป็นนี้แบบนี้อ่ะอืมแล้วเขาบอกไม่ต้องไปสรรหาอะไร เพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่มีทางไม่จะเพราะว่ามันไม่ถูกบันทึกไว้ มันไม่ได้บันทึกไว้แล้วมันอยู่ลึกต้องไปดึงมา มันไม่ถูกบันทึกตั้งแต่แรกแล้ว มันก็เลยทำให้ไม่สามารถดึงกลับมาได้ ก็เลยอ๋อแล้วพอมามาดูหนักอะเราก็เลยแบบ ยิ่งเขายิ่งเบียวเข้าไปใหญ่เอาแล้วแล้วแล้ว มีอาการนี้ด้วยเหรอคือ อย่างญี่ปุ่นนะครับว่าคิดเขาเรียกว่าคิดแบบ ความสุดในเรื่องของไอ้เนี่ย ในเรื่องของ เนื้อเรื่องที่จะมาทำเป็นหนังหลักอะค่ะ ก็เลยว่าอ๋อ เออจำไม่ได้เหมือน Fifty First Date ไงค่ะแต่อันนี้มาทำเป็นหนังหลักแบบ ใช้ชั้นเชิงในการเล่าต่อเราก็เลยอ๋อโอเค การเบียว แล้วพอเริ่มเบียวเสร็จอะเราก็เลยแบบวนมีอันนึงแบบ ผมผมเหมือน พอเรารู้สึกตัวเหมือนไฟเหมือนแบบเปิดสวิตช์อะกลับเข้ามาค่ะ อ่ะผมขอเล่าเคสล่าสุดที่ผมภาพตัดล่าสุด อืมล่าสุดผมจำไม่ได้ภาพตัดตั้งแต่ ประมาณสี่ทุ่มสิบห้าสี่ทุ่มครึ่งอะค่ะ รู้สึกตัวที่ตอนตีสาม ยืนอยู่กลางถนนในซอย ถอดเสื้อถอดรองเท้าทุกอย่างหมดเลยยืนก้มหน้าอยู่ แล้วคือภาพแบบติดตาเราลืมตาเราเห็นพื้นอะแล้วก็เงยขึ้นมาที่นี่ที่ไหนวะแบบ เหมือนนางเอกหนังในเรื่องไอ้คืนฝันก่อนฉันลืมเธอเลยค่ะแบบที่ที่ไหนวะแล้วกูถอดเสื้อเสื้อกูอยู่ไหนแล้วล่ะ อย่างนั้นเลยคือภาพมันเดี๋ยวนี้มันก็ติดขึ้นมาเหมือนซอมบี้ยืนอยู่กลางถนนน่ะ แล้วมองไปมืดไม่มีอะไรเลยอะ โอ้โหก็เลยรู้สึกว่ากูทำอะไรไปวะก่อนหน้านี้ ก็เลยรู้สึกว่ามันอันตรายเกินแล้วล่ะก็เลยหลังๆมากิน save ตัวเองร่างกายไม่ไหวแล้ว คือเหมือนเรารู้สึกว่าเรากินไหวแต่จริงเรากินไม่ไหวไง อืมภาพมันเลยตัดไปแบบโอ้แล้วกินหลาย แล้วที่บอกว่าฝึกคือกินหลายขนาดมากผมแบบบางคนแบบถ้าเบียร์ยี่ห้อนี้กินยี่ห้อเดียวกินยี่ห้ออื่นไม่ได้หรือแบบไม่ผมได้หมดทุกยี่ห้อ ขอให้เป็นแอลกอฮอล์ได้หมดเบียร์ยี่ห้ออะไรกินได้หมด กินสลับก็ได้เหล้าก็เหมือนกันยี่ห้ออะไรได้หมดไม่ไม่ ไม่ได้ คือผมมากินประจำคือเอ่อเอ่อ อ่าคาราบาว ตะวันแดงเลฟอ่า แล้วก็ยังเป็นรอสอหนึ่งหกแปดหรือหนึ่งห้าแปดของสีทองอะซื้อได้ที่ซีเจ เพราะผมรู้สึกว่าราคาถูกแล้วก็แบบทำให้ผมถึงที่สุดแล้วอะเมื่อผมทานเบนเบนสองแปดห้าอืมแต่นี่แบบไม่ ถ้าอยากมีเงินมีทองจริงๆนะ ผมว่าจะซื้อเบนผสมกับเมริเดียน อ่ะ เวลาชงก็คือเบนสองส่วน แล้วก็เมริเดียนหนึ่งส่วน ส่วนถ้าเป็นแบบของถ้ามีเงินนะก็อ่าตะวันแดงเลสกับรอสอเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่กับสปอร์ตแท็กซี่ อ่า สองต่อหนึ่งเหมือนกัน อืม แล้วก็ เหล้าเนี่ย กินสลับยี่ห้อได้ กินเหล้าสลับเบียร์กินแชมเปญกินไวน์กินสลับกินได้หมด อืม คืออย่างนั้นแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเราคิดว่าเราไหวเนี่ย ใจมันกินได้มันก็ยังอร่อยอยู่แต่ร่างกายมันไม่ไหวนะมันชักพักใส่ผมเฉยเลยอ่ะ <coughs> ไอ้นั่นคือรุนแรงไหมล่าสุดที่ไม่รุนแรงไปงานเลี้ยงของของแผนก เออ แล้วก็ประมาณสัก อ่าเริ่มประมาณสองทุ่มมั้งแต่ว่ามาไม่ไปเลย แต่คือปกช่วงเนี้ย คือช่วง ห้าปีที่ผ่านมาผมตื่นตีสี่ครึ่งเกือบทุกวันเลยไปทำงาน แล้วกลับมามันตั้งดึกอะสามทุ่มสี่ทุ่มเนี้ยก็รีบนอนละบางทีอยากเล่นเกมก็นอนแค่สองสามชั่วโมง อืม ก็ไปเป็นซอมบี้เอาอะแบบ อ่า อยู่ได้เพราะกาแฟบ้างกระทิงแดงบ้างคาราบาวแดงบ้างอย่างเงี้ยอืม อ่ะ แต่วันนี้พี่ทำงานเลี้ยงของบริษัท เกิดอาการ blackout อีกครั้งหนึ่งแต่ได้รู้ตัวก็บอกทุกคนแล้วว่า ถ้าผมทำอะไรผิดไป กราบขออภัยล่วงหน้านะ เพราะผมแบบ เออ ผมชอบดื่มแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะขนาดไหนผมผม ผมเบรกตัวเองไม่ได้ ผมไม่สามารถ ให้ตัวเองดื่มช้าลง หรือดื่มแบบ ไม่ดื่มแบบ จัดแบบเรียกว่าไฟสุดอะทำไม่ได้ เออพอถ้าแบบมีเหล้ามีเบียร์ฟรีนายเลี้ยงอย่างนี้แล้วอะผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้วแต่นายไม่รักผมทำอะไรอะ เออถ้าผมรักตัวเองไหมก็รักอะแต่แบบหน้าที่การงานอะเนาะ เออ แล้วก็บีนายก็โอเคนายไม่ว่า อีกวันหนึ่งนายก็แบบ เออ ถ้าแบบทำงานทำเต็มที่ถ้าเวลาเที่ยวกันสุดอะไม่มีใครว่าหรอกผมว่า ไม่หมายถ้าหมายถึงเราปะวะแต่ผมอะทำงานไม่เก่งตั้งใจ ผมเป็นความตั้งใจ แล้วก็นายนายใหญ่ก็แบบ เออแบบจำผมได้แบบ เออเนี่ยแบบขอให้เต้นกินแบบพี่คนนี้หรือมีบอกว่าอุ๊ยแค่นายจำเราได้ก็พอนะชื่อไม่ต้องจำนะครับนายเรียกผมไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนนั้นก็ได้อืม แล้วเราก็เลยแบบ อย่างนั้นแหละ แต่วันนั้นนะประมาณสักเพลงสุดท้ายผมจำได้คือสองพันสองราตรีพอจำได้อยู่ว่าร้องกับพี่เขาเป็นกับพี่เขาอยู่ แต่ว่าเพลงโอเคนะคะ คือจำไม่ได้แล้ว แต่หลังจากนั้นอ่ะมันมีทำทุกอย่างนู่นนี่นั่นแล้วนึกว่าเงินหายพันหนึ่งด้วย หาตั้งสามสี่รอบตื่นมาก็หาจนแบบท้อใจแล้วอ่ะตอนกลับ มาลองหามั่วๆเจออยู่ในที่ที่เราหาไปแล้วสามสี่รอบอ่ะมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วโหยอ้าวหมอ แต่จำได้แล้วความฮาคือหลังจากที่ภาพตัดแล้ว ก็กินกับเขาแล้วตลกมากขอเบียร์เขากลับมา ขอเบียร์กันมาเต็มเลยคือถุงใส่ถุงไว้ข้างล่างแล้วแบบ แล้วก็ ปกติตอนเช้าคุณแม่บอกถ้าจะทำแบบ แบบเฟรนช์ฟรายตอนเช้าแบบตีสี่ไงตีห้าครับทำแล้วก็ขับรถไปอะทานแค่ประทังชีวิตอะให้มันหายหิวแค่นั้นอะ อืม ไอ้ร่างอีกคนหนึ่งของผมที่ผมจำไม่ได้อะ ซื้อลูกชิ้นมาไว้ให้ผมด้วยซื้อน้ำแข็งมาถุงหนึ่งด้วยน้ำแข็งอ่าล็อกไอซ์อะผมก็งงซื้อน้ำแข็งมาทำไมวะ พอดิมาต่ออ๋อเบียร์มันไม่เย็นที่ที่ขอเบียร์กลับบ้านมาไออีกร่างหนึ่งผมก็เลยแบบซื้อน้ำแข็งมาให้รอแต่ผมอะเหมือนกับว่ามันนั่งเล่นโทรศัพท์อะแล้วมันหลับไปเลยโทรศัพท์ก็มันดีนะชาร์จไปสองเครื่องแต่เครื่องหลักอะไม่ได้ชาร์จ อ่าแล้วก็ไปดูซักกางเกงในให้ผมด้วยผมก็ฮะอ๋อผมผมจองนี่ไงผมจองโรงแรมใกล้ๆกับร้านที่จัดแล้วก็เรียกแก๊ปไปกับ ไอ้ร่างสอบผมเรียกแก๊ปให้ผมผมไปดูเอ้ย ไอ้ค่าแก๊ปนี่นาเพราะว่ามันขึ้นมาโชว์ใช่ไหมคะมันมีแบบ ในแอปมันอะล่าสุดอะเรียกแก๊ปให้ด้วยซักกางเกงในให้ด้วยซื้อลูกชิ้นรอตอนเช้าให้ด้วย แบบซึ่งผมพลาดปัดไปตั้งนานแล้วไม่รู้กลับถึงห้องยังไงด้วยซ้ำ แบบโอ้โหปรากฏการณ์ของ blackout นี่คือโชคดีนะโชคไม่ดีคงปลิวไปแล้วค่ะ อืม มา เรากลับมาต่อในเรื่องของ blackout คือพอ blackout มันชัดปักปุ๊บเนี่ยค่ะ ความอันตรายของมันคือที่ผมอ่านจากบทความนะคะคือบางทีอ่ะอาจจะเป็นแค่เรียกว่าระยะสั้นบางคนอาจจะเกิดไม่บ่อย เกิดแค่บางครั้งเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยค่ะส่วนบางคนที่แบบเป็นแล้วอ่ะอาจจะเกิดซ้ำขึ้นได้ผมก็เลยใช้หลักการเดียวกับที่ผมดูมวย Ultimate ยู เอฟ ซี อ่ะ Ultimate Fighter Championship อ่ะ สมัยก่อนนะมันจะมีคนที่แบบว่า อ่าเขาเรียกว่า never been knock knock out นะไม่เคยโดน knock out มาก่อน แข็งมากคือด้วยอายุเขาด้วยอ่ะสมมติว่าเขาสับสามสิบต้นๆหรือยี่สิบปลายๆอย่างเงี้ยค่ะยี่สิบต้นๆเนี่ยเขาจะแข็งมาก บางทีเป็นทหารบางทีเป็นนักกีฬามามันกรามก็แข็งอ่ะแต่ผมมาเรียกว่ามันเป็นเส้นในประสาทบางอย่างถ้ายังไม่เคยโดนน็อกอ่ะมันก็ยังฝืนอยู่ มันก็ยังแข็งอยู่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณโดนน็อกหมัดเข้าไปโป้งแล้วสมองมันสั่นเส้นในนั้นมันปิ๊กขึ้นมานะ อันนั้นแหละคือเส้นเบิกทางมันคล้ายอาการ blackout ที่สามารถเป็นซ้ำได้เลยค่ะ ไอคนที่แข็งแข็งนี่ผมเคยดูค่ะไม่เคยโดนน็อกไม่เคยโดนอะไรอย่างเท่ ถ้ามีวันนึงเขาโดนน็อกนะ ไฟต์ต่อไปเขาเนี่ยโดนน็อกได้ง่ายๆเลยทั้งที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาโดนหมัดเงี้ยเขาแต่แบบ มีเป๋บ้างไม่เป๋บ้างแล้วแต่เขาเนี่ยค่ะนี่ก็เหมือนกันก็เลยแบบ <coughs> อืม blackout แบบเออสนุกดีเจอกับตัวเองมาเหมือนกันก็เลยแบบอ่ะ ก็ได้อะก็ได้อยู่ <laughs> ไปคุยกับลูกกับหลานได้เมื่อกี้มันมีหลายเคสมากที่ผมจำได้ตอนพัทยาตอนโห คือแบบ งานแต่งเพื่อนแบบ blackout บ่อยมากเพราะว่าจองโรงแรมจองอะไรกันเลย อืมงานแต่งที่แบบพี่ที่สนิทเลยพวกนี้ค่ะเออที่จองโรงแรม โหคือใส่กันสุดอ่ะ มันก็เลยบอก กูมีเยอะแต่หลังๆมันก็ลืมนะคะ บางทีผมใช้วิธีเหมือนจดบันทึกไว้แต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปอ่านเพราะว่า มันก็คงยังอยู่มั้ง ประมาณนี้ค่ะก็เลยมาเบียร์ไปฟังเรื่องของ blackout อืมว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีนะ มันมีแบบอาการแบบนี้ในในในโลกด้วยนะตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมก็เลยลอง search หาลองถาม เอ ไอ ดูว่า ว่าที่ที่ผมเป็นคืออะไรเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ว่ามันมีผลอะไรไหมเพราะว่าไอ้ภาพตัดเราใช้รู้ว่าภาพตัดแต่การศัพท์ทางทางทางการศัพท์แพทย์อะเราไม่มี อืม เราก็เลยโอเคเรียกว่า blackout ก็เลยแบบอืม เอามาเล่าให้ฟังโอ้ผมแถมนิดนึงพอดีผมดูอ่าต่อต่อของอาจารย์ฟูจิ อาจารย์ที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะแกไปดูมีแบบเรื่องการออกกำลังกายเพราะว่าอย่างผมเคยบอกแล้วว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ดื่มหนักใช่ไหมคะแล้วเขาจะมีแบบถึงมาเขาเลิกดื่มเพราะแค่ว่าเขาห้ามดื่มไม่ได้เขาก็ทำอย่างอื่นมาแทนอะกินแก้แฮนกินก่อนกินหลังพรุ่งนี้ได้ไปทำงานได้ไม่แฮนเพราะว่าทำงานมาหนักๆละต้องเบียร์สักหน่อยต้องเบียร์สักแบบผ่อนกลับทำไมเนี่ยค่ะเขาเลยสร้างพวกอย่างนี้ขึ้นมาแล้วผมดูของอาจารย์ฟูจิอาจารย์ฟูจิท่านก็พาไปดูว่าเอ้ย คือญี่ปุ่นนะเขาจะมีแบบเหมือนเหมือนเป็นนวัตกรรมเข้าใจใช่ไหมคะคืออย่างเรื่องประดิษฐ์บางอย่าง บางอย่างของของ ถ้าเป็นการประดิษฐ์อะ ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาจะมองแบบอีกอีกอีก layer ดูว่าอยากประดิษฐ์อย่างนี้เพื่อเปลี่ยนโลกเพื่อทำอะไรเนี้ยแต่บางทีประเทศญี่ปุ่นเขาจะประดิษฐ์ของที่มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น อ่าคล้ายๆเหมือนกับว่าของที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ทำให้ อ่าชีวิตประจำวันอะไรง่ายขึ้นเงี้ยค่ะซึ่ง เรื่องเนี้ยมันมีเรื่องของแอลกอฮอล์ที่ผมบอกแต่ก็มีอันหนึ่งก็คือว่า อ่าอาจารย์ฟูจิท่านก็บอกว่ามีวิธีที่ทานให้แบบเหมือนเมาอะนะวิธีการทานในทุกวิธีเพราะว่าเรียกคนอบรมกันเลยนะท่านก็ให้ดูแบบมันมีงานวิจัยชื่อนี้มีนี่นี่นี่แล้วก็ท่านก็เปิดคลิปไปดูแล้วก็ดูอ๋อ ท่านบอกว่าปกติพาคนมาเหมือนจะพาคนมาวิจัยล่ะ พาคนมาเป็นกลุ่มเลยผมคิดทานอยู่แล้วทานประจำทานเยอะทานน้อยทานเร็วทานช้าเอามารวมมาให้หมดเลย แล้วก็จัดเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่า อ่า focus group เนี่ยค่ะมาเลย แล้วก็นั่งดื่มใครอยากสั่งถ้วยสั่งได้หมดเลยสั่งเต็มที่เลย แล้วก็ดื่มจนไม่ไหวอ่ะ ทุกคนก็ดื่มปกติดื่มในนายทำอย่างนั้นเลยค่ะเขาให้ทำอย่างนั้นเลยเอ่อครั้งแรกวิธีแรก พอทุกคนดื่มไปเขาจะมีเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ให้เป่าทุกห้านาทีเพื่อทำเป็น stat เป็นสถิติค่ะ ของแต่คนใน A ใน B ใน C อืมดูห้านาทีขึ้นที่เท่าไหร่ ขึ้นนิดหน่อยขึ้นนิดหน่อย ทำไปเรื่อยๆค่ะเขาทำไปเรื่อยจนถึงประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงว่าผมมองไม่เห็นตัวมันเล็กเนี่ยผมใช้แนวตั้งดูใช่ไหมคะ อืมพอถึงจุดจุดนึงอ่ะเขาก็จะแบบมันหยุดพอมาเอามาตัดมาดูให้ทำเป็นกราฟขึ้นไปอ่ะก็จะเห็นเลยว่าช่วงเวเขาทำเป็นช่วงกราฟเป็นนาทีอะค่ะให้รู้ว่าเหมือนคนเนี้ยนาทีเนี้ยขึ้นเท่าไหร่ทุกคนเหมือนกันเลยค่ะ คนดื่มเร็วก็จะเป็นเหมือนกราฟตอนช่วงแรกแล้วก็จะดีสูงขึ้นหน่อย อ่าดื่มสูงขึ้นหน่อยแล้วก็จะเหมือนแบบดิ่งออกมาเลย อืมแต่ทุกคนกราฟก็จะเป็นทางเดียวกันคือทะยานขึ้นทะยาน เนี่ยขึ้นไปจากล่างก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนกันทุกคน แต่จุดที่เหมือนกันอีกอันหนึ่งที่ นายวิจัยมาแสดงออกมาค่ะในสถิติที่แสดงมาคือช่วง นาทีที่สี่สิบ ทุกคนไม่ว่าดื่มมากดื่มน้อยดื่มช้าดื่มเร็วดื่มเยอะดื่มยังไง จะมีปริมาณแอลกอฮอล์ณตอนนั้นที่ออกมาเยอะที่สุด เยอะที่สุด เขาเอาข้อเนี้ยไปวิจัยต่อ เขาเลยคิดวิธีมาซึ่งวิธีที่ทำให้ให้เหมือนกันดื่มที่ถูกวิธีเขาเรียกว่าดื่มที่ถูกวิธีนะ ไม่ได้บอกดื่มว่าไม่เมาหรือดื่มแล้วแต่ดีแล้วสุขภาพไปดื่มแล้วแบบตับไปจะทำงานดีนะอันนี้คือผมอยากให้เขาวิจัยมากเลย คือมีอะไรไหมที่แบบเป็นส่วนผสมมันดื่มแล้วแบบเมาแบบแอลกอฮอล์ด้วยแหละแต่ว่าไปบำรุงต่อมบำรุงไตบำรุงปอดบำรุงหัวใจ บำรุงหลอดเลือดเส้นเล็กเส้นน้อยบำรุงทุกอย่างเนี่ยโอ้ผมว่าทำได้ญี่ปุ่นทำได้ญี่ปุ่นทำเลยเออ อย่างเนี้ย พอเขาได้หลักการดื่มที่ถูกวิธีมาเขาทำไงรู้ไหมคะ คืออ่าเบียร์แก้วแรกแก้วแรกนะคะแก้วแรกประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยผมตีที่ห้าร้อยแล้วกัน ห้าร้อยมิลลิลิตรครึ่งลิตร เขาบอกให้ดื่มให้หมดภายในครึ่งชั่วโมงห้ามเร็วกว่านั้น ห้ามเอเวอเรสเวลาเพราะส่วนมากบางคนดื่มเร็วอะบางคนไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดขวดนะบางทีไม่ถึงห้านาทีก็หมดขวดละไม่เขาให้ดื่มเมนไม่เลนระยะเวลาที่ไม่เกินสามสิบนาที คือคุณจะดื่มตอนนาทีที่ห้า นาทีที่สิบห้าหรือคุณจะมารอดื่มรวดเดียว ตอนนาทีที่สามสิบก็ได้แต่คือต้องให้หมดนะสตาร์ทเมื่อไหร่ก็ได้ภายในสามสิบนาทีเนี้ยเออแต่อยากเขาอยากให้สตาร์ทตอนศูนย์ หนึ่งหนึ่งนาทีแล้วก็มาหมดแก้วตอนสามสิบนาที พยายามไม่ได้แวงนั้นน่ะอืมพอเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทำแบบเนี้ยอ่าเหมือนผลวิจัยเขาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้นะว่าทุกคนเห็นชอบหมดเพราะรู้สึกว่ามันเมาง่าย เออก็คือการดื่มที่ถูกวิธีคือประหยัดเงินแล้วก็เบากินแค่ขวดเดียวแต่เมาเลยเฮ้ยที่ผมลองทำอยู่ ผมผมทดสอบไปเนี่ยผมขวดนั้นนี่ผมล่อมาประมาณจะครึ่งชั่วโมงยังไม่หมดเลย เออ เราอยากเป็นอย่างนั้นมากเลยอยากฟัง ดื่มขวดเดียวแล้วมันเมาอ่ะอืม ก็เลยเอางานวิจัยนี้มาฝากคือผมชอบของอาจารย์ฟูจิท่านพาไปดูของประเทศญี่ปุ่นน่ะ มันเป็นการดูงานที่เราไม่เคยเจออ่ะอืม เหมือนคณะวิทยาศาสตร์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของไทยใช่ไหมคะของเขาเป็นวิทยาศาสตร์เอ่อเอ่อเวเวชศาสตร์เอ่อยั่งยืนทำให้ร่างกายแข็งแรง เขาก็จะมีแบบเยอะอืมเรียกวันนั้น เราก็รู้สึกว่าโอเคของเรานวัตกรรมเขาเหมือนออกกำลังกายผมแถมอีกนิดนึงเรื่องออกกำลังกาย ผมเป็นความผมเป็นคนเป็นความดันเออแล้วเป็นวิธีลดความดันบางคนสสสของเราบอกให้ออกไปวิ่งใช่ไหมคะ ออกไปวิ่งให้ร่างกายจะวิ่งด้วยหัวใจจะวิ่งด้วยปอดจะวิ่งด้วยตับจะวิ่งด้วยม้าม ไตจะวิ่งด้วยอืม ญี่ปุ่นเอาไปวิจัยแต่นี่วิจัยมันลึกนะผมขอสรุปมาเลยค่ะนะอยากรู้ไปดูช่องของอาจารย์ฟูจินะว่าท่านมีทีทีเยอะที่ท่านเคยทำเรื่องเอวีอะยอดวิวพุ่งกระฉูดเลยแต่พอเรื่องพวกนี้อู้ยอดวิววิ่งมา ทำไมได้เรื่องเสียวๆใครก็ชอบเรื่องต่อๆกับคนยังชอบเลย มากลับมา เรื่องที่จะลดความดันหรือให้ร่างกายออกกำลังกาย ที่บอกอะกลายเป็นว่า อ่า วิธีการกระโดดเชือก เป็นวิธีการที่อ่ะผมไล่จากน้อยไปมากแล้วกัน น้อยสุดคืออ่าว่ายน้ำ ว่ายน้ำ อีกพันแรงจำไม่ได้ไม่นึกขี้เกียจนึกว่ายน้ำวิ่งแล้วสุดท้ายไปกระโดดเชือก อ่าแล้วเขาจะมีคำถามว่าถ้าเขาไม่ดีอ่ะกระโดดเชือกยังไงอ่ะ อ่าเขาใช้วิธีให้เป็นท่าเหมือน มาท่าแพลงอะค่ะท่าเก่งอะ ท่าแพลงอะอันนี้เป็นเป็นท่านั่งติดกำแพงอะเคยเห็นไหมคะที่เวลามันมีตอนผมเคยดูต่อต่อของพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอะ ที่เขานั่งติดกำแพงเป็นชั่วโมงแล้วเหงื่อเขาไหลแบบคล้ายๆเหมือนท่านั่งม้าในบากีอะค่ะ ที่ไลโอชื่ออะไรอะที่ที่เป็นคนจีนทั้งผมเปียเหมือนชิชิริวอะค่ะที่เราท่านั่งม้าแล้วเหงื่อเป็นเยอะเหงื่อจะเป็นน้ำเลยอย่างนั้นเลยค่ะอันนี้คือนั่งติดเอาหลังตรงชิด ชิดกำแพงแล้วค่ะคือท่านั่งย่อให้ขา ขาขึ้นมาแบบหัวเข่าเป็นตัว แอล ยันหลังเข้าไปติดกำแพงนะคะอย่างนั้นเขาบอกให้ทำสามนาทีห้านาทีไม่รู้ต่อต่อเซฟนะคะ ถ้ามีแรงกระโดดเชือกก็กระโดดเลยอืมให้ทำร้อยครั้งวันหนึ่งร้อยครั้งกระโดดเชือกนะคะ ส่วนท่าแพนไม่แน่ใจไอ้ท่านั่งติดกำแพงไม่แน่ใจกี่นาที อ่าแต่ผมว่าถ้าไหวก็ทำไปเถอะอืมมันกระโดดเชือกอ่ะอืม แต่ว่ากระโดดเชือก เผาผลาญได้ดีกว่าอืมหรือถ้าไม่มีเชือกกระโดดลมก็ได้นะคะกระโดดลมก็ได้เลย แต่สุดท้ายถ้าหนักไหนออกอย่างนั้นผมเนี่ยออกกำลังกายดูการแฟนแคนิเมลี่ พอผมวิ่งไม่ได้กระโดดไม่เข่าผมเสียผมวิดพื้นวิ่งวิดไม่ได้เลยเข่าผมรับน้ำหนักไม่ได้ เดินก็แก้แก้แก้เลยค่ะลงหนักก็ไม่ได้ลงเบาก็ไม่ได้ผมเลยแกว่งแขนนะคะผมทำอะไรให้หัวใจมันสูบฉีดให้มันเหนื่อยอ่ะมันก็ทำไปเถอะอืม โอเคประมาณนี้นะแถมนี่มันจะนานไปกะมันเบียวเรื่องแมทเอาสไลด์เอาเนี่ยเลย นั่นแหละอยากให้เข้าใจ Blackout ประมาณนี้นะคะ Blackout ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีสาเหตุอื่นเลยนะที่ผมเคยบอกไปศึกษานะมันมีเรื่องของสภาพร่างกายแรงความดันต่ำลงไปเกิดจากผิดการทำงานผิดปกติเดี๋ยวผมอะเกิดในทางการซัดแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะ อืมประมาณนี้ค่ะโอเคขอบขอบขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังการสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปนะคะสวัสดีค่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 ะ